ลวดลายคือแบบดูคมขึ้นมากว่าเดิม แต่แบบตามันแปลกๆ โอเคฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ ผมวันนี้ก็อยู่ผมในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยฮะ ก็นะสำหรับคลิปนี้นะผมก็มี Texture Pack จะมาแนะนำท่านผู้ชมกันอีกแล้วฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะผมก็ได้ทำคลิปแจกนะฮะ เอ่อ Texture Pack Faithful ที่ความชัดระดับ สามสิบสองคูณสามสิบสอง ไปใช่ไหมฮะ ก็แต่สำหรับในวันนี้นะผมก็มี Faithful นะฮะ ความชัดระดับ หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ จะมาแนะนำกันนะฮะ ก็สำหรับความชัดระดับ หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ จะแตกต่างจาก Minecraft ปกติยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าฮะ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของต้นไม้กันนะฮะ ท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะ นี่นะฮะ ใบมงใบไม้อะไรฮะ ก็จะแบบดูแบบชัดขึ้นมากว่าเดิมฮะ ก็จะแบบดูแบบเป็นรูปใบไม้มากยิ่งขึ้นนะ ต้นมงต้นไม้นะฮะ ก็จะแบบลวดลายก็จะแบบคมชัดมากยิ่งขึ้นนะฮะ นะสำหรับดินก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ ต้นไม้ในส่วนของอื่นๆก็จะประมาณนี้ฮะ นี่นะครับ ก็สังเกตดูนะฮะว่าใบไม้มันก็จะแบบคมชัดขึ้นมากว่าเดิมฮะ ท่านผู้ชมลองสังเกตดูในส่วนของต้นสนฮะนี่ฮะ ก็จะแบบลวดลายก็จะแบบ ผมจะบอกยังไง มันอารมณ์แบบเหมือนต้นคริสต์มาสอะฮะท่านผู้ชมนะฮะ แบบก็จะแบบดูแบบเป็นพวงเป็นพวงแบบนี้ฮะ ผมไม่รู้ผมจะอธิบายยังไงดีนะสำหรับเอ่อลักษณะใบไม้แบบนี้ฮะ นี่ฮะสำหรับเอ่อต้นไม้ เอ่อป่า jungle นะฮะ เหมือนมันจะเป็น bug นะท่านผู้ชม ซึ่งปกติมันจะต้องใสแบบแบบนี้ฮะ แบบใบไม้แบบอื่นๆแบบนี้ฮะ แต่นี่เหมือนจะเป็น bug ฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะ เถาวัลย์ก็สังเกตดูนะฮะ ลวดลายฮะ นี่ฮะ เห็นแบบชัดเลยฮะ สำหรับ หกสิบสี่ ก็แน่นอนฮะว่ามันก็จะมีความคมชัดมากกว่า สามสิบสองคูณสามสิบสอง นั่นเองฮะ นี่ฮะ แต่ว่าเอ่อสำหรับ เอ่อพวก สาหร่ายอะไรเหมือนจะ <laughs> เหมือนจะไม่เปลี่ยน เหมือนจะไม่เปลี่ยนเลยนะฮะท่านผู้ชม ก็ผมไม่รู้นะฮะว่าแบบเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบแปด มันจะ ชัดขึ้นมาหรือเปล่าฮะ อันนี้คือผมก็ยังไม่ได้ไปลองดูฮะ นี่นะครับ ลวดลายหินอะไรก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเคฮะ นี่สำหรับเอ่อพวกบล็อกแร่อะไรต่างๆ ก็จะประมาณนี้ฮะ นี่ฮะ ก็จะแบบดูแบบเป็นลวดเป็นลายมากยิ่งขึ้น ดูคมขึ้นนะฮะท่านผู้ชม นี่บล็อก Netherite นี่ก็จะแบบ <laughs> วนๆประมาณนี้ฮะ นี่ฮะ อันนี้ Nether Quartz นะฮะ ฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนหมดเลยนะท่านผู้ชม นี่ฮะ นี่ อันนี้คือหน้าต่างลวดลายมันเป็นแบบนี้เหรอ ซึ่งก่อนหน้านี้คือผมมองไม่ออกจริงๆนะฮะ ที่แบบเป็น Minecraft แบบดั้งเดิมฮะ นี่ฮะ พอแบบมันชัดขึ้นเราก็จะได้เห็นลวดลายมากยิ่งขึ้นฮะ พวกแบบต้นไม้ใบหญ้านี่ก็สังเกตดูนะฮะว่าแบบก็จะดูแบบดูแบบละเอียดขึ้นมานะฮะ อันนี้เหมือนจะไม่เปลี่ยน อ๋อ เปลี่ยนอยู่นะครับ พอมองใกล้ๆก็เปลี่ยนอยู่นะผู้ชม เหมือนจะคมขึ้นกว่าเดิมฮะ นี่ฮะ แต่ที่ผมชอบมากที่สุดนี่ก็คงจะเป็นแบบ เออขนแกะนะท่านผู้ชมคือแบบลวดลายมันแบบดูดูละเอียดนะท่านผู้ชม ซึ่งผมคิดว่านะถ้าเกิดแบบเป็นความชัดระดับเออสองร้อยกว่าอะไรแบบนี้ผมมองว่ามันน่าจะคมขึ้นมากว่านี้แหละ <laughs> นะแต่ระดับ หกสิบสี่ นี่ก็ถือว่าแบบคมมากแล้วนะท่านผู้ชมคือเป็นลวดเป็นลายแบบชัดมากแล้วอะฮะอันนี้คือแบบ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมคือมันเปลี่ยนไม่ได้คือมันแบบมันเรียบอยู่แล้วฮะ cobblestone นะฮะแบบแบบเป็นวงเป็นวงอะไรแบบนี้ ก็สำหรับกระจกผมคิดว่าเออเหมือนไอ้ตรงไอ้ตรงที่แบบเป็นลวดเป็นลายแบบนี้คือแบบเหมือนมันจะละเอียดขึ้นนะฮะท่านผู้ชมคือแบบบล็อกอันนี้คือสวยมากเลยอะ ฮะไอ้บล็อกแบบ guardian นะฮะโอ้โห อันนี้แบบดูแบบออกแนวแบบสามมิติเหมือนกันนะท่านผู้ชมพอมองแบบดีๆฮะ เออนะฮะเหมือนแบบเหมือนมันแบบมันจะนูนขึ้นมาจริงๆเลย <laughs> นะคือแบบทำออกมาดีมาก อันนี้คือแบบ กระดูกฮะ มันเป็นวงกลมแบบนี้เลยเหรอ <laughs> นี่ฮะลวดลายข้าวสวยมากอ่ะคือแบบละเอียดละเอียดมากฮะบล็อกน้ำผึ้งนี่ผมมองว่ามันน่าจะไม่เปลี่ยน <laughs> เหมือนจะไม่เปลี่ยนนะท่านผู้ชมคือมันเหมือนแบบ สิบหกคูณสิบหก ปกติเลยฮะ บล็อก slime ฮะก็จะประมาณนี้ฮะ เออรวงข้าวรวงข้าวก็แบบดูคมขึ้นมากว่าเดิม เหมือนจะคมขึ้นมากว่า สามสิบสอง เยอะเลยนะท่านผู้ชม นะฮะเหมือนแบบมันจะละเอียดขึ้นอ่ะก็จะประมาณนี้นะสำหรับรวงข้าวฮะ นี่ฮะ stone บง stone brick นะฮะต้นไม้ใน Nether ฮะ ถ้าเกิดใครสังเกตซีรีส์ชีวิตรอดของผมผมก็จะใช้อันนี้แบบตกแต่งตามทางเดินด้วยฮะคือชอบมากฮะมันเหมือนแบบ glowstone อะไรแบบนี้เลยนี่ฮะท่านผู้ชม Nether portal ฮะ อ้าว <laughs> หายไปละ นี่ฮะท่านผู้ชมคือแบบดูแบบเป็นวงเป็นวงอะไรแบบนี้ นะฮะดูออกแนวแบบน่าขนลุกเหมือนกันนะนะ นะฮะบล็อกใน Nether ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวดูลาวานิดนึงฮะ ลาวา หูบล็อกผมเพิ่งมาสังเกต blackstone นะท่านผู้ชมสวยมากเลยอะคือแบบ <laughs> ลวดลายแบบละเอียดมากเลยฮะ นี่ฮะลาวาก็จะประมาณนี้ฮะลาวาโอเคฮะก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Faithful นะฮะระดับความชัดอยู่ที่ หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ ฮะก็แน่นอนฮะว่ามันก็จะชัดกว่าเอ่อสามสิบสองคูณสามสิบสอง นะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนั่นเองฮะโอเคฮะก็เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของวิธีการลงกันเลยดีกว่าฮะ โอเคฮะแอปที่ผมจะใช้ในการลง Faithful ในวันนี้ผมก็จะใช้ RS File Explorer เหมือนเดิมฮะก็คลิกเข้าไปในแอปได้เลยฮะ แล้วก็มาที่ที่เก็บข้อมูลภายในนะฮะตรงนี้ฮะคลิกเข้าไปฮะแล้วก็ไปที่ตรงดาวน์โหลดฮะผมโหลดไว้ก็จะอยู่ที่ไฟล์ดาวน์โหลดฮะก็นะฮะนี่ก็จะเป็นไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาฮะก็หลังจากนั้นก็ให้เรากดคลิกค้างฮะแล้วมาที่นี่ฮะตรงจุดสามจุดตรงเพิ่มเติมตรงนี้ฮะคลิกเข้าไปฮะแตกไฟล์ไปที่แล้วก็กดตกลงได้เลยฮะ โอเคฮะ พอเราแตกไฟล์เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นไฟล์ตัวนี้มาฮะ นะฮะ ก็หลังจากนั้นก็กดคลิกค้างฮะ แล้วก็มาที่คัดลอกหรือตัดตรงนี้ก็ได้ฮะ ผมก็จะใช้คัดลอกฮะ แล้วก็กดปุ่ม back กลับที่โทรศัพท์เราฮะ แล้วก็หาไฟล์ที่ชื่อว่า Android นะฮะ ตรงนี้ฮะ คลิกเข้าไปเลยฮะ แล้วก็มาตรง Data ฮะ นี่ฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้เราหาไฟล์ที่เป็นรูป Minecraft ได้เลยฮะ นี่ฮะ ของผมก็จะอยู่ตรงนี้นะ นี่ฮะ ไฟล์ com dot mojang ตรงนี้ฮะ คลิกเข้าไปเลยฮะ แล้วก็มาตรงไฟล์ฮะ เกมฮะ com dot mojang ฮะ แล้วก็หาไฟล์ที่ชื่อว่า resource pack ฮะ ของผมก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ resource pack คลิกเข้าไปฮะ แล้วก็กดปุ่มวางตรงนี้ได้เลยฮะ แต่ว่าผมวางไว้แล้วนะฮะ ตรงนี้ผมก็จะไม่วางซ้ำฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้เราเข้าเกมตามปกติได้เลยฮะ โอเคฮะ ก็หลังจากที่เราเข้าเกมกันมาแล้วนะฮะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะฮะมาตรงที่คำว่า setting ตรงนี้ฮะ แล้วก็ แล้วก็หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาตรงด้านล่างซ้ายมือฮะ ก็หาคำว่า global resource ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาตรงที่คำว่า my pack ฮะ ตรงด้านขวามือฮะ คลิกเข้าไปฮะ ท่านผู้ชมก็จะเจอกับนี่ฮะ นี่ก็จะเป็น Faithful ที่เราลงกันมาเมื่อสักครู่นี่เองฮะ ก็สังเกตดูนะฮะ ก็จะเป็น หกสิบสี่ นะ คูณ bedrock อันนี้นะฮะ ก็คลิกเข้าไปฮะ แล้วก็มาที่คำว่า activate นะฮะ ตรงนี้ฮะ คลิกเข้าไปฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็กด back กลับได้เลยฮะ ก็ให้มันโหลด Resource Pack เราสักครู่ฮะ โอเคฮะ ก็หลังจากที่มันโหลดเสร็จแล้วก็มาตรงที่คำว่า setting ดูฮะ แล้วก็มาเช็คดูนะฮะ global resource ฮะ มาดูตรง active ด้านบนฮะ อ่า ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าเราลง Faithful เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ ก็หลังจากนั้นก็ลองสร้างแมปเข้าเกมตามปกติได้เลยฮะ อ่า ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมลองสังเกตตรงหลอดโหลดแมปดูฮะ ก็สังเกตดูว่ามันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะฮะ นี่ฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็แสดงว่า Faithful ของเราก็สามารถใช้งานได้แล้วฮะ นี่ฮะ ลองสังเกตดูต้นไม้ใบหญ้าเราดูฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ โอ้โห ต้นไม้ <laughs> คมฮะ เรียกได้ว่าคมจริงๆฮะ เออ ผมเพิ่งสังเกตดูหลอดเลือดหลอดอาหารเราดูฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมก็เหมือนจะเปลี่ยนไปด้วยฮะ ก็จะแบบดูคมขึ้นมากว่าเดิมฮะ นี่นะฮะ ต้นไม้ โอ้โห โอ้โห ดู stick ท่านผู้ชมดูผมถือฮะ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับผมเพิ่งสังเกตดูนะฮะ วัวฮะ นี่ฮะ เหมือนจะเปลี่ยนไปด้วยฮะ ดูแบบ <laughs> ลวดลายคือแบบดูคมขึ้นมากว่าเดิม แต่แบบตามันแปลกๆ <laughs> ดูตาวัวดิ เออ ยังไม่ได้แบบเจอแบบพวกหมูพวกอะไร พวกแบบสัตว์อะไรแบบนี้เลยฮะ โอ้โห นี่แบบพอแบบมาเดินสำรวจแบบนี้เนี่ยแบบอารมณ์แบบ ผมตอนนี้คือแบบอยากเล่นเอาชีวิตรอดมากฮะท่านผู้ชม <laughs> ฮะ โอเคฮะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Texture Pack Faithful ฮะ ก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้ฮะท่านผู้ชม ภาพสวยมากฮะ เผื่อใครแบบเบื่อภาพบรรยากาศ Minecraft แบบเดิมๆฮะ อยากเปลี่ยนมาแบบนี้บ้างฮะ ก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะฮะ โอเคฮะ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับเอ่อ Texture Pack Faithful ฮะ ระดับความชัดอยู่ที่ หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ ฮะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปกันจนจบนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดซับกันด้วยฮะ